เจอขนาดอยู่ใน
ใช่ไหม
ก็ไม่ค่อยได้เจอ
ธุรกิจรัดตัว
ทานอาหารเช้าบ้านน้องแอนกันเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อเลยค่ะหัวก็จะฟูหน่อยๆนึงนะคะ ว่าอยากมัดผมอะมันจะดูเก๋ๆคิดเอาเองนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้เราก็เปลี่ยนสถานที่กันค่ะหลังจาก สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องของนำ Mantanee Nancy นะคะ วันนี้มาจะอยู่ในมุมแปลกๆใช่ไหม หน้าก็จะแปลกๆนะคะ เพราะว่าเพิ่งตื่นมา ก็วันนี้แนนจะพาทุกคนมาทำ vlog 1วันกับแนนนะคะ ว่าแนนทำอะไรบ้าง ก็จริงๆวันนี้มีโปรแกรมที่แบบเยอะมากนะคะ วันนี้เป็นวันที่ เราเลิกงานมาแล้วไง ก็คือเมื่อวานทำงานแล้วเลิกตอน4 ทุ่มใช่ไหม แล้วก็วันนี้ก็คือจะต้องขับรถนะคะ รอบนี้แนนมาที่แถว area แฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยแนนไม่ได้บินมาแนนขับรถมานะคะ แล้วก็เดี๋ยวแนนจะขับรถกลับไปที่มิวนิกนะคะ กลับไปที่บ้าน แต่ระหว่างทางก็คือมีจะต้องทำธุระ ก็คือไปเอาหนังไก่ทอดที่สั่งเพื่อนแถวระแวกนี้ไว้นะคะ ก็อร่อยมาก แล้วก็ไปเยี่ยมน้องแอนนะคะ จริงๆเราไปกินอาหารเช้าบ้านเขา เพราะว่าน้องแอนทำข้าวขาหมูแล้วบอกพี่คะ เรามาทานอาหารเช้าด้วยกันค่ะ แล้วนางก็ทำขนมไว้รอนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ซึ่งจริงเรา IF อยู่นะคะ แต่ว่าจะกินได้ตอน 10 โมงเช้าก็คือไปถึงบ้านน้องแอนพอดี หลังจากนั้นก็ขับรถกลับไปที่มิวนิกค่ะ พอกลับไปที่มิวนิกแล้วคุณแฟนบอกว่าเดี๋ยวเรา <coughs> จิบกาแฟยามบ่ายกันไหม ก็ดูทรงว่าน่าจะไม่ไหวนะคะ เพราะว่าเมื่อวานเลิกงาน4 ทุ่มแล้ววันนี้ตื่นมา7 โมงครึ่งก็คือมันเช้ามากอะไรเงี้ย แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือ ทำกิจกรรมร่วมกับคุณสามีก็คือจะทำพรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้สามีอยากทำอะไรอยากไปไหนอะไรยังไง อยากกินอะไรมันทีจัดให้หมดเลยค่ะ เป็นวันที่ต้องเอาใจสามี เพราะว่าเกือบ10 วันนะคะ ที่เราแบบว่าไม่ได้เจอกันไม่ได้อยู่ด้วยกันนั้นก็ไม่ได้ทำกับข้าวนู่นนี่นั่นให้สามีรับประทานเลย เพราะว่าเรามาทำงานเนาะ แล้วพอตอนเย็นเนี่ยนั้นก็มีนัดกับสาวๆนะคะ เพราะว่ามีพี่อ้อยมาหาจากสวีเดน แล้วก็มีคุณแม่วันนู่นนี่นั่นแล้วก็เจอน้องจอยด้วยน้องที่ไม่ได้เจอมันกันมาเกือบ2 เดือนแล้วอะไรเงี้ยก็คืออยากเจอน้อง คือต้องบอกว่าช่วงนี้ภารกิจเยอะมากทำงาน แล้วก็ไปนู่นไปนี่มานั่นนะคะ ก็คือไม่ค่อยได้เจอเพื่อนก็คิดถึงเพื่อนนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้มาดูกันนะคะว่าดิฉันจะสตรองแค่ไหนนะคะ เริ่มตั้งแต่7 โมงครึ่งที่ตื่นเลยนะคะ จนไปถึงตอนเย็นนะคะ ว่าทำอะไรบ้าง ชีวิตในต่างแดนมันก็ไม่ได้เหงาอะไรนะคะ มันก็โอเค ถ้าเรามีงานทำมีสังคมอะไรเงี้ย มันก็จะมีวันวันหนึ่งอะมันเหมือนกับจะมีอะไรให้ทำแบบเยอะอยู่นะ ก็ก่อนที่จะเริ่มจะพูดมั่วนะคะ เพราะว่าเริ่มหิวแล้ว ก็เดี๋ยวจะไปหากาแฟดื่มก่อน เพราะนี่มัน9 โมงครึ่งแล้วนะคะ ไปหากาแฟดื่มแล้วก็ ไปกันเลยค่ะ ไปบ้านน้องแอนกันเลยนะคะ ทุกคนไปค่ะตามกันมา vlog กันแน่1วัน นี่ค่ะ อาหารเช้าของเรานะคะ
ข้าวขาหมู
แม่แอนนะคะ
สวัสดีค่ะ
แม่แอนทำให้กินนะคะนี่
วันนี้มีข้าวขาหมูนะคะ ตุนไว้เมื่อคืนนะคะดูสิแซ่บไม่ต้องไปกินถึงไทยแลนด์
homemade มาก บ้านนี้ เอาจริงๆจะบอกว่าเปิดร้านอาหารไหมคะ
<laughs> มีทุกอย่างนะคะ
ไม่ได้ <laughs> เปิดไม่ได้ไม่มีเวลา
นี่มีพริกเรามีพริกน้ำส้มด้วย
โอ้โห จัดเต็มมากค่ะ
แต่ว่า
ข้าวขาหมูตรอกซอยจริงๆนะคะ
ใช่
เห็นไหมเรามีบุญไหมดูปลาร้าบ้านนี้นะคะ
เป็นตอนๆเลยเด้ไม่ตกใจ
สามีตกใจไหมปลาร้า ตอน เจอปลาร้าครั้งแรก
<laughs> ตกใจครั้งแรกตกใจนะ
แต่ตอนนี้ชินแล้วใช่ไหม
กินก็กินแล้ว
อืม
เขาว่าปลาร้าแอนกลิ่นหอมนะกลับกลายเป็นน้ำปลาเหม็นนะ
อ๋อเหรอน้องแอนใช้น้ำปลายี่ห้ออะไร
น้ำปลาเหม็นเหม็น อ๋อไม่ใช่น้ำปลาเหม็นสิกะปิสิถ้าทำกะปิอะกับ
เออถ้าทำแกงส้มอ่ะโอ้ฝรั่งตาย
อะไรพวกนั้นอะรู้สึกเหม็นใช่ใช่
ฝรั่งตายคาที่ทำแกงส้มอ่ะ
แกงไตปลากับกะปิอะไรพวกนั้นอะจะรู้สึกเหม็น
นี่ข้าวผัดให้เบบี้นะคะ
อืม
โตแล้วเนาะเด็ก
ค่ะ อยู่ข้างใน
นี่นะคะเครื่องทำกาแฟเราไม่เคยเห็นอีกค่ะทุกคน กินข้าวขาหมูเสร็จแล้วนะคะตบท้ายด้วยกาแฟค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะท่านผู้ชมแป๊บหนึ่ง ขอพักเบรกโฆษณาก่อนนี่เติมน้ำตรงนี้
โอ้เครื่องใหญ่มาก
เดี๋ยวลืมเติมน้ำก่อนนี่ใส่มัน นี่ไงเมล็ดกาแฟ
อ๋อเป็นกาแฟโบ๊ทนั่นตรงนี้
ใช่แล้ว ขอเติมน้ำก่อน
ไม่ซื้อตามนะคะ แล้วถ้ามีอะไรก็คือต้องเวลาล้างเครื่องล่ะ
ล้างเครื่องมันจะมีถอดออกมามีน้ำยามีอะไรให้ล้าง
อ๋อโอเคแล้วมันมีแบบต้องเรียก service มาบ้างมั้งไหม
เห็นลูกชายสามีทำให้
อ๋อโอเค
คุณพ่อเขาก็ทำเป็น
อ๋อนี่ตู้เย็นโอเค
ค่ะ
โอเค
ทำกันเอง
เราก็เผื่ออีกนะคะทุกคน โอเคค่ะ
อ่า อันนี้
ไปค่ะทุกคนทานอาหารเช้าบ้านน้องแอนกันเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อเลยค่ะหัวก็จะฟูหน่อยๆนึงนะคะไปกันเลย นี่นะคะเดี๋ยวจะขับรถไปอีก 298 กิโลเมตรนะคะตอนนี้แวะเติมน้ำมันนะ ทุกคนตอนนี้กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะตอนนี้เป็นเวลา 14 16 นาฬิกานิดๆนะคะก็คือต้องออกจากบ้านอีกทีตอน 18 นาฬิกาเมื่อกี้จริงๆมาถึงบ้านตอน3 โมง 3 โมง 5 นาทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วตั้งใจที่จะนอนแต่ว่ามันนอนไม่หลับพลิกไปพลิกมาอ่ะมาทำคลิปต่อดีกว่าตอนนี้นะคะกำลังจะไปอาบน้ำเพราะเมื่อเช้าไม่ได้อาบน้ำออกมาเลยนะคะ บอกน้องแอนน้องแอนพี่เหม็นนะตอนกินข้าวไปนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ มีไปรษณีย์มาส่งนะคะเพราะว่าได้สั่งซื้อของก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะมาแกะของก่อนดีกว่าจริงๆสั่งดูกลาสไปนะคะเพราะว่าซื้อ skincare มาใหม่ไปสั่ง skincare มาว่างั้นตอนนี้ใช้ skincare ตัวใหม่ก็คือเป็นของ Drunk Elephant นะคะElephant Elephant ช้างเมาอ่ะ แล้วก็เลยติดใจ ก็คือพอใช้แล้วมีความรู้สึกว่าตอนนี้หน้าเป็นสิวเป็นแผลเป็นนะคะเดี๋ยวจะใช้ฟิลเตอร์ในการลบนิดนึงในการก่อนที่จะลงคลิปอ่ะ แล้วรู้สึกว่าชอบในตัวสินค้าแล้วก็ไปอ่านรีวิวเพิ่มนะคะแล้วก็เลยสั่งซื้อของมาเพิ่ม แล้วก็ซื้อ ซื้อ Lancôme มาเพิ่มนะคะ เพราะว่า เคยใช้แล้วช่วงหนึ่งแล้วก็ดีแล้วก็เลยซื้อมาใช้เพิ่มนะคะ แล้วก็ Drunk Elephant เนี่ยเป็นเจลล้างหน้า ซึ่งเขาเคลมว่าดีมาก ก็ซื้อมาด้วยนะคะที่ cleanser นะคะ ก็อันนี้นะคะ ก็สั่งมา2กล่องเลย นี่ ก็มาแกะด้วยกันเลย ที่สั่งมา2กล่องเนี่ยเพราะว่าตอนนี้ที่ดูกลาสนะคะเขามีโปรโมชั่น มันก็มีมาตลอดแหละ ราคา 20% แล้วของมันต้องใช้ไง โอ้ย มันมีของแถมด้วยนะคะมากันที่ของแถมก่อน ของแถมนะคะ มีอะไรบ้างอ่ะ เขาบอกว่าของแถมมันจะอยู่ในถุง 7-8 อย่างนะคะ ก็มากับถุงเป้น้อยๆของ Douglas นะคะ แล้วของที่ซื้อเนี่ยก็คือลด 20% ของแถมแถมอะไรบ้างวะ แถมของซูซานน่า เป็นเจลอะไรสักอย่างหนึ่งอะนั่นแหละ แล้วก็ อุ้ยแถมขนตาปลอมคลิงคลิง แถม อนาสเซียนะคะที่เขียนคิ้ว แถม ครีมโลชั่น อะไรอีกเยอะจัง แถมหลายอย่างเลยอะ เลยไม่ได้ไปดูของซื้อสักทีหนึ่ง อ๋อ ที่กาวติดขนตาด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้เป็น ลิปบาล์มหรือวะ อะไรสักอย่างหนึ่งอะตัวเล็กมาก ไม่ทันได้เปิดดู L'Oreal Paris สำหรับanti age นะคะ แล้วก็ นั่นแหละ ครีมแบบกรุบกริบเล็กๆน้อยๆ สิ่งที่ซื้อจริงๆก็คือ น้ำตบหน้านะคะ ในปริมาณ 150 ml ของลาแมกลับมาซบอกลาแมอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก่อนหน้านี้ไปซื้อของจีวองชี่มาแล้วมีความรู้สึกมันกระชับหน้าดีมาก แต่มีความรู้สึกว่าแพ้แล้วก็ที่แหละทำให้ขึ้นสิวนะคะ ก็เลยคุณสามีก็รับไปบุญอันนั้นไป Jo Malone อีกแล้วค่ะ อันนี้ซื้อให้เป็นของขวัญของน้องนะคะ เป็น ของขวัญที่เราจะเอาไปให้เขาเรา แล้วก็มี อะไรสักอย่างมาจาก Christian Dior ไหนดูซิ Christian Dior ส่งอะไรมาให้ มีอะไร จาก Christian Dior อ๋อ ก็ไม่มีอะไรเป็นแคตตาล็อกคอลเลคชันใหม่ ก็เป็นสมุดไว้สะสมกรุบกริบไว้ทำเป็น prop ในการถ่ายรูปนะคะ แล้วก็เว็บไซต์ที่ซื้อของประจำ Poilinger ก็น่าจะเป็นแค่ คอลเลคชันสำหรับ winter อะไรพวกเนี้ย เขาขายของว่างั้นเถอะ เราก็ทาสการตลาดเนาะเห็นอะไรอันนู่นนี่นั่นเซลล์ลดก็ซื้ออีกเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมมีละมงละแมลดแล้วก็แถมอะไรอย่างเงี้ย ก็นั่นแหละค่ะเดี๋ยวนั้นจะอาบน้ำแล้วก็แต่งตัวเพื่อที่จะไปดินเนอร์กับ สาวๆกันนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูตอนที่สวยๆบ้างนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตไปอาบน้ำแล้วก็เดี๋ยวกลับมาเจอกันค่ะทุกคน ฮูฮูทุกคนตอนนี้แต่งตัวเสร็จแล้วนะคะ ก็นี่มัดผมสไตล์แบบนี้นะคะ ทีแรกก็จะปล่อยนะ แต่มีความรู้สึกว่าอยากมัดผมอะมันจะดูเก๋ๆคิดเอาเองนะคะ ก็นั่นแหละ ตอนนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ได้ไหมคือไม่มีตุ้มหูสีเงินเลย เพราะว่าตั้งใจ จะใส่พวกอ c เซสซอรี่ขอโทษนะคะกล้องก็เนี่ยตั้งใจแบบสีเงินหมดเลยอะไรเงี้ย เพราะว่าเนี่ยมีตุ้มหูเงินอยู่คู่เดียวแล้วนั่นทำหายไปข้างหนึ่งนะคะ ก็เลยคิดว่ามันก็ได้อยู่เนาะออกสีน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เดี๋ยวก็ไปเจอสาวๆกันนะคะ วันนี้เราจะไปทานอาหารเวียดนาม เขาก็จะมีซูชินู่นนี่นั่นด้วย เพราะว่าจริงๆแนนทำ IF อยู่ ซึ่งแนนจะหยุดกินตอน 18 นาฬิกาใช่ไหม แต่ว่าด้วยความที่เราก็ต้องมีสังคมไปออกกินข้าวกับเพื่อนไง พรุ่งนี้ก็ต้องIF เนี่ยจาก 18 6 เอ้ยไม่ใช่สิ 16 8 ก็น่าจะทำแบบ IF ที่เป็น20 กับ 4 แทนนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้ชั่งน้ำหนักแล้วแบบโอ้โห หนัก 57 ทุกคนตอนนี้หนัก 57 นะคะ มาดูกันว่าก่อนที่แนนจะกลับเมืองไทยในช่วงสิ้นปีเนี่ย น้ำหนักแนนจะลดไปได้ไหมเหลือ 53 นะคะแนนต้องการให้น้ำหนักแนนเหลือ 53 นะ 4 กิโลมาลุ้นเป็นเพื่อนแนนนะคะ เดี๋ยวแนนจะต้องดื่มโปรตีนของพี่เอมมี่อ่ะ เพราะว่า แนนจะต้องดื่มในช่วงเช้าอะไรเงี้ย เพราะว่าพี่เอมี่เขาสอนแนนแล้วว่าให้ดื่มยังไง ก็นี่แหละเดี๋ยวมาทดลองด้วยกันเลย จะได้มาอวยยศนางว่าดีไม่ดีอะไรยังไงนะ โอเค ตัดเรื่องปัญหาลดความอ้วนไปก่อน ตอนนี้เราก็ไปกินอาหารกันก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวใกล้จะออกจากบ้านแล้ว เดี๋ยวไปเจอกันสาวๆนะคะ ที่มิวนิกกันค่ะทุกคน ไปด้วยกันเลย ทุกคนตอนนี้แนนกำลังจะออกจากบ้าน คือออกไปแล้วกำลังจะสตาร์ทรถ เฮ้ย ที่มิวนิกเขากลับมาใช้หน้ากากนะคะ ก็คือแมสเนี่ย FFP2 แล้ว ก็เลยต้องกลับมาเอา FFP2 อีกนะคะ ก็นั่นแหละฝนก็ตกด้วย ก็โอเคค่ะ เดี๋ยวสามีลงไปเอาให้ที่ห้องใต้ดินนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็ไปกันเลยค่ะ เพราะว่ามันจวนเจียนเวลานัดแล้วนะคะ ทุกคน มองซ้ายมองขวา โอเค นี่นะคะ
Das ist eine Soße,
อยาก อันนี้ mango salad นะคะ แล้วก็ข้าวเกรียบ อันนี้ก็อะไรก็อย่างปรุงนะคะ นี่นะคะ แกงลูกเป็ดเหมือนเดิม <laughs> นี่พี่สาวมาจากสวีเดน นั่นคือ
เพื่อจะได้กิน
เขาแบ่งมาให้เราแล้ว4 ชิ้นเราจะได้ไม่ฆ่ากัน เฮ้ยอาหารหน้าตาดีอ่ะ อันนี้มังโกกันนากินดังก็เชิญ Guten Appetit ค่ะ Bon appétit นี่นะคะ ตอนนี้เราก็เปลี่ยนสถานที่กันค่ะ หลังจากที่กินอาหารกันเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาที่ rooftop แห่งนี้กันค่ะ ที่แห่งนี้นะคะ มามิวนิกก็ อย่าพลาดนะ มันไม่แย่เลยนะคะ ทุกคนไปค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันเลย ทุกคนตอนนี้เรามาที่กระจกแห่งนี้นะคะ คือเราจะขึ้นไป rooftop แล้วมันไม่ได้ไง หน้าโทรมแล้วนะคะ คือกระจกสวยมาก ดูค่ะ ดู โอ้โห ชะนีเช่นเราเห็นกระจกแล้วก็ กรี๊ดเลยค่ะ ก็ตอนนี้มาดื่มกับคุณแม่วันนะคะ แล้วก็พี่อ้อยแล้วก็น้องๆพี่ๆคนอื่นๆด้วย ก็ ตอนนี้กี่ทุ่มแล้วอะคะ ตอนนี้ <laughs> นาฬิกายังไม่ได้ปรับนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณ3 ทุ่มกว่าแล้วนะคะตื่นตั้งแต่7:30ค่ะทุกคน <laughs> หนึ่งวันของดิฉันค่ะ อุ้ยกระจกสวยมากเลยอะ มาแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะหาเสียงนะคะหา
หาเสียงเหรอคะ หรือว่าเป็น มิสแกรนด์คะ ขายอะไรคะ ไหนคะของขาย
มิสแกรนด์อะไรนะ
ขายอะไรคะ
มาจากที่ไหน
ส่งไปรษณีย์แล้วกันนะ
ทำไมลืมอ่ะ
อยู่ตรงนี้อยู่
แล้วทำไมไม่เอามา
ไม่เอามา
กลับไปเอาเดี๋ยวนี้รถจอดอยู่ตรงเนี้ย
เอากินน้ำก่อนกินน้ำก่อนดื่มน้ำก่อน
ขนาดอยู่ใน
ใช่ไหม
ก็ไม่ค่อยได้เจอธุรกิจรัดตัว
พอทำงานกันแล้วก็จะไม่มีเวลาเจอกัน อุ้ยตายพุงฉันป่อง ค่ะหลังจากที่นำมาแวะดื่มกับเพื่อนๆนะคะ ก็แอบเมื่อยล้านะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นอะไรที่ตื่นมาตั้งแต่เช้าแล้ว ก็แนนก็ขอจบคลิปนี้ไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณเพื่อนๆมากๆค่ะ ที่ติดตามรับชมกัน แล้วก็อย่าลืมรับชมกันต่อไปเรื่อยๆนะจ๊ะเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ